ศิลปศาสตร์สนทนาพาท่านเข้าใจชีวิตและสังคม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศิลปศาสตร์สนทนานะคะ จัดโดยสาขาวิชาสังคมวัฒนธรรมและการพัฒนามนุษย์ คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ออกอากาศทุกวันพุธสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของเดือนนะคะ ทางสถานีวิทยุมอ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะท่านสามารถรับชมและรับฟังย้อนหลังได้นะคะ ในทางเฟซ เฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube ค่ะ ในชื่อรายการศิลปศาสตร์สนทนา สำหรับวันนี้ดิฉัน ดอกเตอร์เครือมาศชาวไร่เงินนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ วันนี้รายการของเรานะคะ ยังต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เนื่องจากเป็นวีคของการเปิดเทอมนะคะ เรายังเป็นหัวข้อเกี่ยวกับนักศึกษานะคะ ชื่อหัวข้อของเดือนนี้ก็คือเยาวชนไทยก้าวไกลสู่สังคมโลกค่ะโดยแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ มาด้วยกันสองท่านเลย จะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง นักกิจกรรมดีเด่นคณะศิลปศาสตร์ ชมรมวาทศิลป์ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวของนักศึกษาทั้งสองคนก่อนเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสุมยามาลาสันค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ สาขาภาษาไทยประยุกต์นะคะ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ส่วนดิฉันนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไซดา เวสลุงนะคะ อยู่ชั้นปีที่สี่เหมือนกันค่ะ ก็สาขาชุมชนศึกษาคณะอ่าศิลปศาสตร์ค่ะ
ทั้งสองคนก็คืออยู่ในชมรมวาทศิลป์ทั้งสองคนเลย
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเคยเป็นประธานชมรมมาก่อน
ใช่ค่ะเป็นปีที่แล้วค่ะประธานชมรมปีหกห้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ส่วนหนูก็เป็นเลขาของชมรมวาทศิลป์ค่ะ ก็ในปีที่แล้วเหมือนกันค่ะ
อืม ถ้างั้นเราเริ่มคำถามกันเลยดีกว่านะคะหลายๆท่านคงรอฟังอยู่
อ่าได้ค่ะอาจารย์
ก็คือชมรมวาทศิลป์เนี่ยเป็นชมรมที่เกี่ยวกับอะไรคะ
อาชมรมวาทศิลป์นะคะก็คือตามชื่อเลยวาทะก็คือการพูดเป็นชมรมที่เน้นในเรื่องของทักษะการพูดเลยค่ะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นในด้านอ่าการพูดเพื่อเป็นพิธีกรหรือว่าทักษะการสื่อสารทั่วๆไปเลยค่ะชมรมของเราก็จะเน้นพัฒนาที่ตัวบุคคลค่ะให้
อือฮึ อืม อืม
อ่าน้องๆนักศึกษานะคะหรือว่ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มของเราค่ะที่เราต้องการจัดกิจกรรมเขาได้ทักษะในเรื่องของการพูดกลับไปค่ะซึ่งชมรมของเรานะคะ
อือฮึ อืม
ก็เน้นในเรื่องของการพูดถ้าเป็นส่วนใหญ่ตามชื่อชมรมเลยค่ะอาจารย์
ก็คือชมรมวาทศิลป์ก็คือ
อา
ฝึกเกี่ยวกับการพูดทักษะในด้านการพูดรวมถึงการเข้าสังคมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะอืมแล้วทำไมทั้งสองคนถึงเลือกเข้าชมรมวาทศิลป์คะ
อา ใช่ค่ะ
โดยส่วนตัวนะคะคือตอนที่หนูอยู่มัธยมอะค่ะคือหนูได้มีโอกาสอ่าได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อะค่ะคือตอนนั้นหนูอยู่มัธยมใช่ไหมคะคือหนูเข้ามาดูกิจกรรมโต้วาทีน้องใหม่อะค่ะมันทำให้หนูรู้สึกว่า
อือฮึอือฮึ ค่ะ อืม
สักวันหนึ่งเนี่ยหนูจะได้หนูจะต้องมาอยู่อาหนูจะต้องมาอยู่ในชมรมนี้ให้ได้ประมาณนั้นน่ะค่ะก็เลยคือพอหนูเข้าปีหนึ่งปุ๊บก็คือมันตรงกับโควิดอะเนาะค่ะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ก็คือพอปีสองคือหนูก็ยังไม่ได้มีโอกาสในส่วนตรงนี้เพราะว่ามันยังเรียนออนไลน์อยู่นะคะตอนนั้นแล้วก็พอปีสามปุ๊บเพื่อนก็ได้อ่าให้โอกาสในการเชิญชวนนะคะว่าอามาเข้าชมรมวาทศิลป์ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยลองลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเพื่อนเพื่อนชวนแล้วหนูก็ต้องแบบ
อืม อือฮึ อืม อืม
ลองดู
ลองดูสักตั้ง
อา <chuckles>
ใช่ลองดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่หนูแบบอยากเข้ามาตั้งแต่ตอนที่หนูอยู่มัธยมแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบ
อืม อื ม
เข้ามาแล้วก็ได้อยู่ในตำแหน่งเลขานุการค่ะ
อืม แล้วอีกคนหนึ่งล่ะคะ
ค่ะ สำหรับหนูนะคะ ต้องบอกว่าตัวเองอะค่ะเป็นเด็กที่ค่อนข้างชื่นชอบในการทำกิจกรรมเลยค่ะอาจารย์
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่ากรรมการ
อืม
หรือว่าเหมือนกับ อ่า พิธีกร อย่างเงี้ยค่ะก็คือชื่นชอบมากในอ่า
อืม อืม
ตอนมัธยม
อืม
แล้วก็พอมาอยู่มหาลัยเนี่ยค่ะ เช่นเดียวกับที่เพื่อนบอกเลย
อืม
คือ
อืม
เรายังไม่เคยเห็นรูป อ่า ของโครงการโต้วาทีค่ะแต่ว่าเหมือนเคยมีเหมือนพี่
อืมอืม
ๆ เนี้ยค่ะมาคัดน้อง
อืม
แล้วก็มาคัดพวกเราด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
คิดว่า เออ ตรงเนี้ยมันเพิ่มทักษะให้กับเรา และเราก็คิดว่า
อืม
โอเค ถึงแม้ว่าปีของเราอะค่ะมันจะไม่ได้แข่งเนาะมันเป็นช่วงโควิดค่ะอาจารย์
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่า อ่า โอเค เดี๋ยวถ้าเราไม่ได้เป็นผู้เข้าแข่งขัน อ่า เราเป็นผู้จัดก็ได้
อืม อ๋อ
เออ ใช่ค่ะ แล้วก็ อ่า ได้รับโอกาสจากพี่
อืม
ๆ ในชมรมด้วยค่ะ เพราะว่าหนูก็เข้าชมรมวาทศิลป์ตั้งแต่อยู่ปี
อืม
สอง เลยค่ะอาจารย์ ช่วงโควิด
อืม อืม
แล้วก็มีรุ่นพี่ แล้วก็ อ่า อาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ ชักชวนให้ลองดำรงตำแหน่งอา
เข้าร่วมชมรมอ่า
ล ให้ลองทำประธานชมรมดูไหม
อือฮึอือฮึ
เพราะว่า เขาก็ให้โอกาสเราและเราก็รู้สึกว่าโอกาสอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ
อือฮึ อืม
มันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้โอกาสนะคะ
อืมอือฮึอือฮึ
ก็เลยเลือกที่จะดำรงตำแหน่งประธานชมรมค่ะ แล้วก็ชักชวนเพื่อน
อืม
ๆ มาทำชมรมด้วยกันค่ะ
อืมทั้งสองคนก็คือมีจุดเริ่มต้นในการเข้าชมรมด้วยการ
ใช่
เห็นการโต้วาทีเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะโต้วาทีใช่
แล้วก็เห็นโอกาสอยากอยากลองทำใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั้นเอ่อช่วยเล่าถึงโครงการนะคะที่เราได้รับรางวัลนักกิจกรรมดีกว่าตามหัวข้อเลยนะคะคือได้รับรางวัลนักกิจกรรมดีเด่นของคณะศิลปศาสตร์แล้วก็นักกิจกรรมดีเด่นในเวทีคุณภาพสงขลานครินทร์ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าให้กับผู้ฟังทุกท่านนะคะได้รู้หน่อยว่าโครงการนี้เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นจากอะไรแล้วมันดำเนินโครงการยังไงบ้างนะคะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ อ่า โครงการที่ได้รับรางวัลในเวทีคุณภาพสงขลานครินทร์นะคะ ก็จะเป็น อ่า โครงการพัฒนาทักษะการพูดสำหรับนักเรียนมัธยมค่ะจังหวัดสงขลาครั้งที่หนึ่ง
อื ม อือฮึ
ตอนผู้นำนักเรียนกับศิลปะการพูดค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยค่ะ โดยการที่เราจะนำน้อง ๆ มัธยมค่ะ ชั้น ม. สี่ห้า หกนะคะจากจังหวัดสงขลาทั้งหมดเลย
อือฮึอือฮึ อือฮึ
มาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาทักษะการพูดกับเรา เพราะว่า อ่าในด้านของของหนูเองอะค่ะหนูรู้สึกว่าการที่เราทำงานกับกลุ่มเป้าหมายหลายๆกลุ่มเป้าหมายค่ะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าน้องๆนักเรียนน่ะค่ะมันไม่ได้เพิ่มทักษะอ่าในด้านการทำงานให้กับเราอย่างเดียวแต่เราอะค่ะนึกถึงสมาชิกในชมรมของเราด้วยค่ะก็อยากจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆในชมรมอะค่ะได้เติบโตและก็ได้พัฒนาทักษะการทำงานไปพร้อมๆกับเราค่ะเราก็เลยเลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นน้องๆมัธยมค่ะอาจารย์
อืม อือฮึๆ อือฮึ อืม อืมก็คือเป็นโครงการที่ทำกับน้องๆมัธยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอะไรบ้างคะมีฝึกทักษะอะไรให้กับน้องๆบ้าง
ค่ะก็อ่าตอนช่วงที่ทำอยู่นะคะก็จะมีเป็นกิจกรรมการบรรยายค่ะแล้วก็ในการพัฒนาบุคลิกภาพการนั่งการยืนหรือว่าในการพูดต่างๆเลยค่ะแล้วก็จะเป็นกิจกรรมฐานไม่ว่าจะเป็นอ่าการพัฒนาด้านพิธีกรการพูดสุนทรพจน์นะคะแล้วก็การพูดโน้มน้าวใจ
ค่ะ อืม อือฮึ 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 อื ม อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มีอ่าในส่วนของการโฆษณาค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือที่ทุกคนต้องได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนมัธยมหรือว่านักศึกษาแบบเราๆก็คือในเรื่องของการนำเสนองานค่ะอาจารย์
อืม อืม อือฮึอือฮึ อืม
แล้วก็เราก็เห็นว่าโครงการนี้ค่ะมันมันพัฒนาโดยการมีน้องๆค่ะมีน้องส่ง
อือฮึ อือฮึ
ตัวอย่างมานะคะซึ่งมีน้องท่านหนึ่งค่ะเรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในหาดใหญ่นะคะก็น้องยังไม่เคยพูดหรือว่าการแข่งขันสุนทรพจน์เลยค่ะแล้วก็น้องก็ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมกับโครงการของเราค่ะ
ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
ในหัวข้อการพูดสุนทรพจน์น้องก็เลยื
อ ม
เปิดโอกาสตัวเองค่ะไหนๆก็น้องได้มาพัฒนากับเราแล้วนะคะก็เลยลองเอาตัวเองค่ะเข้าไปแข่งขันประกวดค่ะที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แล้วก็น้องก็บอกว่าน้องค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศการพูดสุนท้รพจน์ค่ะซึ่งทุกคนในชมรมนะคะก็เห็นต้องกันว่าเออโครงการนี้มันดีนะ
อืม อือฮึอือฮึ ประกวดอืม อืม โอ อืม อืม
ลองส่งเข้าเวทีคุณภาพของสงขลานครินทร์ดูไหม
อืมอืม อืม
แล้วเราก็เริ่มการนำเสนอโครงการเลยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็พี่ๆก็เห็นว่าเออโครงการนี้ดีค่ะแล้วก็โครงการของชมรมเราก็เลยได้รับคัดเลือกเป็นโครงการดีเด่นประจำเวทีสงขลานครินทร์ค่ะ
อืม โอ้โห เก่งมากเลยอะ เป็นโครงการที่น่าชื่นชมมากเลยเนาะจากจุดเริ่มต้นแค่ความชอบของเราเนาะแต่เราสามารถสร้างโครงการแล้วก็เอาความรู้ของเราเนี่ยไปสอนน้องได้อีกเนี่ยคือนอกจากทำให้ตัวเองเนี่ย
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles>
ได้ฝึกฝนแล้วเนี่ยเรายังเอาความรู้ของเราไปฝึกฝนน้องๆด้วยเป็นอะไรที่สำหรับอาจารย์มันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยผู้ฟังหลายๆคนก็คงจะคิดเหมือนกันเนาะว่า
<chuckles> ใช่ค่ะ
มันเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะแล้วโครงการนี้เนี่ยยังดำเนินต่ออยู่ใช่ไหมคะในปีถัดๆไปหรือว่าเอ่อโครงการนี้เป็นปีแรกปีถัดๆไปเนี่ยเราจะมีโครงการอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะถ้าต่อเนื่องจากโครงการนี้นะคะครั้งแรกก็คือเราเป็นจังหวัดสงขลาค่ะแต่ว่าในปีการศึกษานี้ค่ะอาจารย์
อือฮึอือฮึ อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ
ในช่วงเดือนธันวาคม
อือฮึอือฮึ
เราจะปรับจากจังหวัดสงขลาเป็นสิบสี่จังหวัดภาคใต้ค่ะก็เราได้มีการนำน้องๆเหมือนเดิมค่ะมาเข้าร่วมพัฒนาทักษะกับเราแต่ว่า
อืม อือฮึอือฮึ อือฮึ
เราอยากเปิดโอกาสให้กับเด็กหลายๆจังหวัดเพราะว่าตอนที่เรารับสมัครแค่สงขลาค่ะก็จะมีน้องๆบางคนที่อยู่ต่างจังหวัดอะค่ะที่เขาไม่ได้อยู่ในจังหวัดสงขลาค่ะเขาก็แบบสนใจแล้วแต่เนื่องด้วยว่ากฎของเราค่ะมันเป็นจังหวัดสงขลาเราก็เลยเปิดโอกาสให้น้องๆในจังหวัดสงขลาก่อนค่ะปีที่แล้วแล้วก็
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม อืมอืม อืม อืม อือฮึ อืม
จากที่เหมือนได้รับ feedback ว่าอยากให้ให้จังหวัดอื่นๆมาด้วยก็เลยปีนี้ลองปรับเป็น
อือฮึ อือฮึอือฮึ
สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ดูค่ะ
อืม
เราก็อยากจะทำงานอ่าหลากหลายกับกลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะ
อืม ก็คือขยายกลุ่มเป้าหมายให้มันกว้างขึ้นใช่
กลุ่มเป้าหมายใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคะ จากตอนแรกก็คือแค่เฉพาะในสงขลาเนาะ
ๆสงขลาค่ะ
แล้วมันประสบความสำเร็จเราก็เลยอยากจะขยายให้น้องๆที่
ใช
สน่ใจ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ใน สิบสี่ จังหวัดเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วย
ใช
โหเป็นโครงการที่ดีจริงๆนะคะ
่
อาจารย์ชื่นชมมากๆเลยนะคะ ฟังจากที่เล่ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโครงการเนี่ยประสบความสำเร็จไปด้วยดีเนี่ย เราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ เวลาเราทำโครงการนะคะมีไหมคะ
อุ๊ยเจอค่ะอาจารย์ก็คือแบบโดยชมรมของเรานะคะคือต้องเท้าความก่อนเลยว่า
มีอะไรบ้างคะ อือฮึอือฮึ อือฮึ
เอ่อกรรมการในชมรมอะค่ะคือไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานแบบ
อือฮึ
on-site ขนาดนั้นนะคะด้วยความที่เราแบบอ่าเรียนมาในยุคออนไลน์อะนะคะทำให้แบบการทำงานเนี่ยจะมีความที่น้องใหม่นะคะน้องใหม่นะคะก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่านั้นนะคะทำให้เวลาเราอืมแบ่งหน้าที่หรือว่าให้น้องไปทำหน้าที่อะไรต่างๆอะค่ะเหมือนจะมีความมึนงงในหน้าที่ของตัวเองก่อนว่าแบบต้องทำอะไรยังไงเรียงลำดับในขั้นตอนที่หนึ่งสุดท้ายยังไงก็คือจะมีความมึนงงอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็อ่าด้วยความที่อ่าอาจารย์ที่ปรึกษาของเราอะนะคะก็ให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็รวมไปถึงสปิริตของประธานชมรมของเราก็คือแบบอะถ้าอย่างนั้นเรามีปัญหาในเรื่องของการเรียงลำดับหรือว่าอ่าเรื่องของประสบการณ์เราก็
อือฮึอือฮึ อือฮึ อืมอืมอืมอือฮึ อือฮึ อือฮึ อืม ค่ะ อืม อือฮึอือฮึ อือฮึ อืม อืม อือฮึ
มาเรียงใหม่เลยอ่ะมาประชุมใหม่มาแบบว่าเริ่มใหม่เลยเนาะว่าเออในเมื่อเรามีปัญหาด้านนี้เราก็ควรจะแก้ในด้านนี้ก็คือประชุมกันใหม่ว่าในเรื่องของหน้าที่แล้วก็เรื่องของในการที่จะไปรับผิดชอบอะไรสักอย่างค่ะเราต้องรู้จักตัวตน
อืม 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 อือฮึ
ของในแต่ละบุคคลก่อนของน้องๆก่อนว่าอ่าน้องๆมีความถนัดอะไรที่มันโดดเด่นออกมาหรือว่าน้องๆไม่มีความถนัดอะไรในเรื่อง
อืม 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 อืม
บางเรื่องใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ดึงความสามารถในแต่ละคนออกมาว่าเออเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถอะไรแล้วก็แบบไม่ถนัดด้านไหนบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะทำให้อ่าอ่าหลังจากที่มีปัญหาปุ๊บก็คือเราแก้กันเลยแก้ให้ให้ตรงจุดนะคะในเรื่องของทำให้อ่างานของเราก็คือต้องบรรลุไปด้วยดีนะคะแล้วก็ทำให้อ่าปัญหาเหล่านั้นน่ะได้คลายออกมานะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยแล้วก็อ่าตัวสปิริตของประธานด้วยในส่วนตรงนี้ค่ะคือทำให้แบบอ่าต่อให้มีปัญหาหรือว่าอะไรเรายังไม่มีประสบการณ์เลยขนาดนั้นก็มันไม่ได้เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ขนาดนั้นคือแบบเราอ่าร่วมใจกันในการแก้ดีกว่านะคะขอพูดแบบนั้นดีกว่าก็ทำให้แบบปัญหาก็กลายเป็นเล็กนิดเดียวสำหรับเราอะค่ะค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม อืมอืม อืม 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 เพราะว่าโครงการที่เราจัดเนี่ยแล้วเราได้รับรางวัลเนี่ยเป็นปีแรกใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ที่เราได้จัดเนาะจากภาวะออนไลน์เนาะในช่วงโควิดตอนนี้ก็คือปรับมาเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
onsite เราเลยมีปัญหา
ใช
ในจุด่นี้อยู่ถูกไหมคะอืมแล้วตัวโครงการนี้อะคะในระหว่างที่เราดำเนินกิจกรรมกับน้องๆเนี่ยเราพบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ อ่า กลุ่มเป้าหมายค่ะ มันก็แตกต่างจากนักศึกษากับเด็กน้องๆมัธยมอยู่แล้วนะคะ
อืม อือฮึๆ อือฮึๆ
เอ่อ ด้วยประสบการณ์ของเราค่ะเรายังไม่เคยทำกิจกรรมกับน้องที่เป็นนักเรียนค่ะ
อือๆ อืมอือๆ
ซึ่งพอเรามาทำจริงๆอะค่ะเราก็มองเห็นเลยว่าการที่ทำงานกับนักเรียนนะคะเราต้องคำนึงหลายอย่างมากเลยค่ะอาจารย์
อือฮึ อือฮึ อืม
ไม่ว่าจะเป็น อ่า ความปลอดภัยของน้องๆ หรือว่าในเรื่องของการเดินทางของน้องๆ
อืม อือฮึอือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของหนังสือขออนุญาตผู้
ใช
อ๋อขอ่งของ
ปกครองค่ะ
ค่ะใช่
นักเรียน
ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
ใช่ไหมคะ
เราต้องมีความรอบคอบ
อื
มากๆเลยค่ะ เหมือนกับว่าน้องๆเดินทางมาอ่าเราก็ต้องมีความรอบคอบในเรื่องของความปลอดภัยของน้องๆด้วยค่ะอาจารย์
มๆๆๆๆ อือฮึ อืมๆ อืมๆอืมแล้วตอนที่เราดำเนินโครงการเนี่ยนอกจากปัญหาเกี่ยวกับเอ่อเรื่องต่างๆเนาะพวกเอ่อน้องๆเป็นเด็กเนาะความรับผิดชอบของเราที่ต้องเพิ่มมากขึ้นนะคะในกิจกรรมอะค่ะในตัวกิจกรรมเวลาเราฝึกน้องๆทั้งทักษะการพูดในที่สาธารณะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ พวกกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ค่ะเวลาเราจัด
อืม ก็ปัญหาที่มีนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของเวลาค่ะอาจารย์เพราะว่าบางทีกำหนดการอะค่ะ
อือฮึ อืม
มันก็จะต้องมีการรันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แล้วก็
อๆๆๆ
อ่า น้องๆบางคนน่ะค่ะ ที่เขามาพัฒนาทักษะการพูดกับเราอะค่ะมันก็จะมีน้องๆที่มีทักษะที่ดีอยู่แล้ว
อือๆๆๆๆ
หรือว่าน้องๆที่ต้องการมาพัฒนาทักษะกับเราตรงนี้อะค่ะ
อือๆ อือๆๆ
ซึ่งเวลาเราจัดกิจกรรมฐานนะคะ
อือฮึ
เราก็ค่อนข้างที่จะ ให้มีความทั่วถึงดีกว่าค่ะอาจารย์ก็คือเราไม่อยากจะเฉพาะแค่กับนักศึกษา
อา
อ่า น้องๆที่เหมือนกับมีทักษะแล้ว แต่ว่าเราอยากจะให้น้องๆที่เขาต้องการมาพัฒนากับเราในส่วนตรงนี้ค่ะ
อือๆ
ได้รับความรู้กลับไปด้วยค่ะอันนี้ก็เป็น
อือฮึ อืม
สิ่งหนึ่งที่ทุกคนในชมรมอะค่ะ ก็คือช่วยๆดูกัน
อืม
แล้วก็ถ้าน้องๆมีปัญหาอะไรค่ะเราก็จะบอกตั้งแต่ต้นโครงการเลยว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็คือสามารถมาแจ้งพี่ๆสตาฟได้ทุกคนเลยนะคะ
อือฮึ อืม
อ่า ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำกิจกรรม เรื่องอาหาร เรื่องสวัสดิการอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือมา มาแจ้งได้หมดเลยค่ะ
อืมๆ
ก็อาจจะมีในเรื่องของ อ่า ปัญหาเรื่องอาหารบ้างค่ะ
อือฮึ
อย่างเช่นน้องแพ้อาหารบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืมๆ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของชมรมนะคะ เวลา
อือฮึ
เราเขียนฟอร์มให้น้องๆกรอกค่ะ
อือ ฮึๆ
เราก็พยายามจะไม่ลืมในเรื่องของอาหารที่น้องแพ้
อา
ใช่ค่ะ
อาๆมันเป็นความรับผิดชอบของเราไป
ใช่
ใช่
แล้วเนาะเหมือนเรา
ใช่
ๆ
ดูแลลูกเขาอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ๆ
ใช่ค่ะ
คะเออมันอาจจะยากกับเราในการทำโครงการแต่ว่าใน่เรื่องของการฝึกการพูดหรือกิจกรรมเหล่านี้มันเป็นความสามารถของเราที่ถ่ายทอดให้น้องอยู่แล้วถูกไหมคะ
<chuckles> ใช ใช่ค่ะ
ใช่
ฉะนั้นอาจารย์ถามว่าโครงการที่เราจัดเนี่ยน้องๆได้อะไรจากโครงการนี้น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะได้อะไรจากโครงการนี้บ้าง
ก็คือ อะ ในส่วนของที่น้อง ๆ ได้อะไรจากโครงการนี้
อือฮึๆ
หนู ส่วนตัวหนูคิดว่า
ค่ะ
น้องได้ความมั่นใจแล้วก็ด้านความสามารถของตัวเองที่ซ่อนอยู่อ่า
อือฮึ
เหมือนบางคนมีความสามารถของตัวเองที่ซ่อนอยู่
อือฮึ อือฮึ
แต่ อ่า สิ่งหนึ่งที่เราขาดก็คือ
อือฮึ
อ่า บางคนขาดก็คือความมั่นใจอืม
อืม
ในส่วนตรงนี้คือ ส่วนตัวหนูคิดว่าชมรมได้ให้ตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นใจไปให้กับน้องๆนะคะทำให้ความสามารถที่น้องๆเก็บซ่อนอยู่อะค่ะมันทำให้น้องๆเนี่ยอ่านำออกมาใช้ได้อย่างเห็นได้ชัดเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ดีใจค่ะที่แบบตอบโจทย์ให้กับน้องๆเพราะว่าการสื่อสารหรือว่าการพูดอะค่ะมันใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยอะค่ะไม่ว่าเราจะอาอายุน้อยอายุเยอะหรือว่าจะวัยทำงานวัยเรียนคือมันใช้ได้มันจำเป็นจริงๆอะค่ะอืม
อืม อือฮึ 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 อืม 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 อือฮึ อืม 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 ก็คือน้องๆเองเนี่ยได้ฝึกการสื่อสารแล้วก็ได้สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองหรือแม้กระทั่งได้ดึง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ดึงศักยภาพ
ศักยภาพที่เรามีอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม นั่นแสดงว่านี่คือสิ่งที่ได้จากโครงการ แล้วก็เป็นเป้าหมายของโครงการเราด้วยถูกไหมคะอืม
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยอาจารย์อยากทราบว่าในฐานะที่เราเป็นนักกิจกรรมเนี่ย
ค่ะ
ตัวเราเองได้อะไรบ้างจากการเป็นนักกิจกรรมนะคะแล้วสังคมเนี่ยได้อะไรบ้างจากการที่เราทำกิจกรรมนั้น
อืม ค่ะ
เอาเป็นนักกิจกรรมก่อนเราได้อะไรบ้างคะอาทิตย์ละ
อ่านักกิจกรรมก่อน ค่ะส่วนตัวหนูนะคะหนูก็ได้รับในเรื่องของทักษะการสื่อสารเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าการที่เรามาทำงานในชมรมอะค่ะมันไม่ได้แปลว่าเราจะทำงานแค่ในตัวเหมือนกับตัวนักศึกษาอย่างเดียวค่ะแต่เรายังต้องอ่าพัฒนาแล้วก็เราต้องสื่อสารกับบุคลากรทั้งภายในและก็ภายนอกเลยค่ะอาจารย์เพราะว่ากิจกรรมโครงการของเราอะค่ะส่วนใหญ่เราจะเชิญวิทยากรมาจากภายนอกหมดเลยค่ะ
อือฮึ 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 อือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึ อืม
ดังนั้นในการไปเชิญท่านหรือว่าในการติดต่อสื่อสารนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเหมือนเราเป็นเด็ก
อืมอืมอืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ที่ไปคุยกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อาอันนี้
แล้วก็ได้พัฒนาทักษะการสื่อสารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วอย่างอื่นล่ะคะ เราตัวเราได้อะไรบ้างในการเป็นนักกิจกรรม
สำหรับหนูก็คือในการเป็นคนเก่งหรือว่าทำงานเก่งอะไรสักอย่างอะค่ะคือหนูคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าการที่หนูมาทำชมรมอะค่ะทำให้หนูทำงานเป็นทำงานเก่งแล้วก็แบบเพิ่มศักยภาพในการทำงานเป็นค่ะ
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ อืม อืม
หนูคิดว่าแบบตั้งแต่การอย่างที่เพื่อนบอกเลยค่ะตั้งแต่การเข้าหาผู้ใหญ่การทำเอกสารหรือแม้กระทั่งการที่ต้องรับผิดชอบอ่าชีวิตอ่าน้องๆ
อืม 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 อืมอืม อือฮึ
ทุกๆชีวิตที่เข้ามาค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องคำนึงถึงอะไรหลายๆอย่างแล้วก็
อือฮึอือฮึ
ตัวเราเองน่ะทักษะการทำงานเป็นน่ะทำให้เราแบบต่อยอดในการอ่าทำงานภายในอนาคตอะค่ะทำให้อ่าชมรมอาจจะเป็นอ่าชมรมเล็กๆแต่ว่ามันอ่าให้ประสบการณ์ที่มันมหาศาลกับเราเลยอะค่ะอาจจะเป็นบทเรียนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดอะค่ะเหมือน
อือฮึ อือฮึอือฮึ อืม อืม อืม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  อืม นั่นแสดงว่าการเป็นนักกิจกรรมเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องการสื่อสารเนาะที่เป็นชมรมของเราแล้วเนี่ยยังช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานเป็นทีมได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อา
รู้จักการทำงานร่วมกับคนอื่นได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในชมรมวาทศิลป์เองหรือชมรมอื่นๆเนี่ยไม่ได้แค่สอนให้เรารู้จักความถนัดของตัวเองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ยังสอนให้เราได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันเนาะ
ใช่ร่วมกัน
กับคนในหลายๆเจเนอเรชัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะทั้ง
อาใช่
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่น้องๆที่เป็นเด็กเนาะเด็กกว่าเรารวมถึงเพื่อนเราเองด้วยซ้ำนะคะใช่เอ่อจากที่นักศึกษาเล่ามาเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละโครงการที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีปัญหาอุปสรรคบ้างมีสิ่งที่ประสบความสำเร็จบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะแล้ว
ใช่ เพื่อนใช่ค่ะ ปกติค่ะ
นอกจากนี้แล้วนักกิจกรรมเองเนี่ย ช่วยสร้างประโยชน์ให้กับสังคมยังไงบ้างนักศึกษาคิดว่า
อืม
มันมีประโยชน์กับ เอ่อ สังคมหรือว่าสังคมเนี่ยได้อะไรบ้างจากกิจกรรมที่เราจัด
ค่ะก็ อ่าทำให้เด็กคนหนึ่งอะค่ะได้มีความมั่นใจแล้วก็อ่าเหมือนน้องๆตอนที่เกริ่นไปข้างต้นน่ะค่ะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
น้องมีทักษะนะคะน้องเก่งแต่ว่าน้องยังไม่มีความมั่นใจ
อือฮึ อืม อืม
ซึ่งชมรมอะค่ะก็ได้เปิดโอกาสแล้วก็ให้พื้นที่น้องตรงนี้ค่ะได้พัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็น้องก็ได้อ่าไปพัฒนา
อือฮึ อือฮึ อืม
ข้างนอกด้วยไม่ว่าจะเป็นในตัวของชมรมเองที่น้องได้เข้ามาหรือว่า
อือฮึอือฮึ ค่ะ อือฮึ
น้องที่ได้นำทักษะตรงนี้ค่ะไปใช้ข้างนอกซึ่งน้องก็ได้เพิ่มความมั่นใจเพิ่มความมั่นใจให้เด็กคนหนึ่งแล้วก็ได้เพิ่มโอกาสต่างๆให้กับเด็กๆที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ อื ม แล้วเราอะคะสังคมได้อะไรบ้างจากการทำกิจกรรม
ค่ะส่วนตัวหนูคิดว่าน้องๆหนึ่งก็คือได้อ่าเค้นความสามารถของตัวเองออกมานะคะก็เหมือนกับว่าคือน้องที่เข้ามาส่วนใหญ่เท่าที่หนูดูนะคะคือยังยังไม่ได้รู้จักตัวเองมากขนาดนั้นใช่ไหมคะแล้วก็อ่าชมรมวาทศิลป์ก็เป็นอ่าเรียกว่าสิ่งที่กระตุ้นความสามารถหรือว่าเวทีที่จะโชว์ความสามารถของน้องๆดีกว่านะคะว่า
อือฮึ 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 ค่ะ อืม อือฮึอือฮึ อืม อืมอืมอือๆ
เออพอน้องๆมาแล้วน่ะทำให้น้องๆดึงศักยภาพในตัวเองออกมาใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือน้องๆที่หนูดีใจมากที่สุดก็คือ
อืม อืม
สังคมยอมรับเพราะว่าเราดึงความสามารถของตัวเองทำให้น้องๆเนี่ยเป็นที่อ่าถูกยอมรับในสังคมแล้วก็สังคมชื่นชม
อืม อืม
ซึ่งตัวเราก็รู้สึกว่าอ่ามีความภูมิใจในการที่จะทำให้น้องๆเนี่ยได้อ่าถูกสังคมชื่นชมเพราะว่า
อืม อืม
อ่าน้องๆเองเนี่ยคือไม่จำเป็นว่าน้องต้องเก่งทุกคนใช่ไหมคะเพราะว่าการที่เราจะเป็นคนเก่งหรือว่าจะเป็นคนอ่าทำงานเป็นเนี่ยเราต้องอ่ารู้จุดที่เราไม่มั่นใจก่อนแล้วก็เราพร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เราแบบไม่เก่งใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้ทางชมรมเองแล้วก็ตัวกรรมการแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาเองรู้สึกว่าเออภูมิใจมากในการที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยมีความมั่นใจดึงศักยภาพในตัวเองออกมาแล้วก็รวมไปถึงทำให้สังคมเนี่ยชื่นชมในความสามารถอย่างแท้จริงของเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื อๆๆๆ อือฮึ อืมๆ อือฮึๆ อือฮึ อืม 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 อืมก็เหมือนกับประมาณว่าเอ่อน้องๆเนี่ยที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเนาะก็เหมือนเป็นได้ฝึกตัวเองได้ดึงค่วามมั่นใจแล้วก็กลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเวลาที่เราเข้าสังคม
ใช ดึงดึง ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะความมั่นใจก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะ
อืม ใช่
รวมถึงการสื่อสารในสังคมเราเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องๆก็จะได้เอาเรื่องเนี้ยไปปรับใช้ถูกไหมคะรวมถึงตัวเราเองด้วยเนาะไม่ใช่แค่น้องๆอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ตัวเราเองด้วย
ใช่ตัวเราเองด้วยแล้วก็ตัวน้องๆด้วยที่ต่อไปเนี่ยเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนา
ตัวเราเองด้วย
ใช
ประเทศต่อ่ไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้นโครงการเนี้ยที่เราทำเนี่ยมันสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองแล้วก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับสังคมด้วยถูกไหมคะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายนี้อยากให้เราเนี่ยได้แนะนำน้องๆปีหนึ่งหรือว่าเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยนะคะเกี่ยวกับ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเนาะชมรมต่างๆว่า ทำไมถึงต้องเข้าร่วมมันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะคะ
อืม ค่ะอ่าในการทำกิจกรรมอะนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนบางอย่างอะค่ะ เราได้ connection ค่ะซึ่ง connection อะค่ะ
อือฮึ
อ่าหนูอยู่ปีสี่แล้วคือมั่นใจได้เลยว่า connection อะค่ะเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าเราจะทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอะไรอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
การที่เรามีสังคมการที่เรารู้จักเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยในการทำกิจกรรม
อือฮึ อืมอืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆปีหนึ่งนะคะ
อืม
มาเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของชมรมไหนๆก็ตาม
อืม
เพราะว่าในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ
อืม
มีชมรมเยอะมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่มีเยอะมาก
มีถึง สามสิบเก้า ชมรมเลยซึ่งเป็นชมรมที่เยอะมากๆเลยค่ะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ก็น้องๆก็สามารถเลือกที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้
อือฮึอือฮึ
บางคนนะคะถนัดในเรื่องของอยากจะฝึกในเรื่องของการพูดค่ะ
อืมอืม
ก็ แวะเวียนมาที่ชมรมวาทศิลป์
ชมรมวาทศิลป์
ใช่
ได้นะคะ หรือว่าน้องๆบางคนอ่าสนใจในเรื่องของการ
<chuckles>
อือฮึ
ทำจิตอาสาค่ะซึ่งชมรมในมหาวิทยาลัยของเราก็มีด้านจิตอาสาค่อนข้างเยอะเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ อืมอือฮึ
ซึ่งน้องๆนะคะก็สามารถไปติดตามเพจอ่าของแต่ละชมรมได้เลยค่ะ
อือฮึอืม
เพราะว่าเร็วๆนี้ก็หลายๆชมรมน่าจะมีการทำกิจกรรมกันแล้วอะค่ะใช่
อือฮึ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเปิดเทอมเนาะ
อ่
ใช่
เพ
า
ค่ะ
ราะฉะนั้นแต่ละชมรมต่างๆเนี่ยก็กำลังเริ่มดำเนินกิจกรรมเนาะอย่างชมรมวาทศิลป์ก็จะมีกิจกรรมคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะส่วนเราอะคะมีอะไรแนะนำน้องๆปีหนึ่งหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังลังเลว่าเอ๊ะจะเข้า
ใช่ค่ะ <chuckles>
อ๋อ
ชมรมดีไหมจะไปขัดกับการเรียนหรือเปล่า
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับหนูนะคะ หนูก็อยากฝาก อ่า ไม่ว่าจะเป็นน้อง ๆ หรือว่าเพื่อน ๆ นะคะ ก็คืออยากให้เรารู้จักตัวเองก่อนเนาะ อันดับแรกคือแบบ คือไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสามารถ หรือว่า คือเราเป็นนักศึกษาไม่ใช่เฉพาะเราต้องเรียนอย่างเดียว
อือฮึอือฮึ
ใช่ไหมคะ ก็อันดับแรกคือเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะว่า สิ่งที่เราอยากจะทำจริง ๆ อะมันคืออะไร แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เรียงลำดับต่อไปอะค่ะว่า อ่า สิ่งที่มันเข้ากับเราอะค่ะ มันรู้สึกว่ามัน มันเคมีเข้ากับเราสุด ๆอะ ไม่จำเป็นต้องชมรมวาทศิลป์
อืม
อาจจะเป็นชมรมอื่นก็ได้เราอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ
อือฮึอือฮึ
หรือว่าจิตอาสา
อือฮึ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ให้เลือกที่มันตอบโจทย์กับเราดีกว่านะคะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วก็หนูเชื่อว่า อ่า การทำงานเป็นทีม หรือว่าการทำกิจกรรมอะไรเหล่าเนี้ยค่ะ
อือฮึ
มันจะทำให้
ค่ะ
อ่า ทักษะ หรือว่ามันจะทำให้การพัฒนาตัวเองของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่
อือฮึ
อ่าดีขึ้นนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมอะค่ะ
อือฮึ
มันจะเป็น อ่า สิ่งที่ส่งเสริมนะคะ ส่งเสริมดีกว่าเนาะ ให้ ให้ทุกคนแบบ อ่า ตอบโจทย์ในด้านหลาย
อืม
ๆ อย่างนะคะ ดึงศักยภาพหลาย ๆ ด้านของตัวเองออกมานะคะทำให้เรารู้สึกว่า
อือฮึ
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราลองให้โอกาสกับตัวเองก่อนใช่ไหมคะแล้วก็
อืม อืมอืม
อ่า อะไรหลาย ๆ อย่างเราก็สามารถที่จะดึงมันออกมาให้ได้นะคะก็สู้
อืม
ๆ นะคะ ก็เชื่อว่า เชื่อว่าน้อง ๆ หรือว่าเพื่อน ๆ หลาย ๆ คนน่ะค่ะกำลังลังเลอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืม อือฮึ
เราก็ลองนึกดี ๆ ว่า เอ่อ เราอยากทำอะไร เราอยากจะลอง อ่า แบบไหนก็ให้มันตรงโจทย์กับเราให้มันรู้สึกว่า
อืม อืม
เออ มันเข้ากับเรามากที่สุด
อืม
เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ
ก็คือลองเปิดใจรับสิ่ง
ลองเปิดใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใหม่ๆเนาะการเข้าร่วมกิจกรรมก็จะช่วยพัฒนาทักษะในหลายๆเรื่องของเรานะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยมันไปขัดกับการเรียนอะไรไหมคะการทำกิจกรรมของเรา
ใช่ค่ะๆ
จริงๆไม่เลยนะคะอาจารย์เพราะว่าอ่าเราอะค่ะเหมือนบางกิจกรรมเขาเขาก็จะมีช่วงเวลานะคะเหมือนกับถ้าเราอ่าจันทร์ถึงศุกร์เราเราอยากจะเรียนซึ่งกิจกรรมส่วนใหญ่ของชมรมเราอะค่ะจะไปทำช่วงเสาร์อาทิตย์เลยค่ะอาจารย์บางกิจกรรมก็จะเป็นค่ายแบบนอนหนึ่งคืนหรือว่าถ้าเป็นเหมือนของชมรมวาทศิลป์ก็จะเป็นกิจกรรมแบบอ่าอบรมตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะก็เสร็จอา
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ ค่ะ อา อืม อือฮึๆ อืม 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 ก็คือทำภายในหนึ่งวันก็เสร็จ
ใช่ค่ะทำ
ใช่
แล้วก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ชนกับเวลาเรียนของเราถูก
ภายในหนึ่งวันใช่ค่ะ ใช
ใช่
ไหมคะ เรา
่
ค่ะ
ก็สามารถแบ่งเวลามาทำกิจกรรมได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ อย่างที่นักศึกษาทั้งสองคนพูดเลยนะคะ การเข้าร่วมชมรมต่างๆเนี่ย นอกจากการทำกิจกรรมพวกนี้แล้วเนี่ย มันพัฒนาความถนัด
ใช่ค่ะ
หรือสิ่งที่เราชอบเนาะ เช่นอย่างเราเนี่ยชมรมวาทศิลป์เราชอบการพูดคุยการ
การพูด
ใช่
สื่อสาร นอกจากนั้นแล้วมันยังช่วยปลูกฝังทักษะต่างๆเนาะ รวมถึงทัศนคติของเรา
ใช่ค่ะ
ในการดำเนินชีวิตเนาะ เอ่อ แล้วก็การทำงานร่วมกับคนอื่น การรับฟังความคิดเห็นที่เขาแตกต่างกับเราเนาะในการทำงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ รวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ ความกล้าแสดงออก แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เราพูดอยู่ตลอดเลยก็คือสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
สร้างความมั่นใจในตัวเองเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมชมรมต่างๆเนาะ ไม่
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่ชมรมวาทศิลป์ใช่ไหมคะ
วาทศิลป์ใช่ค่ะอืม
<chuckles>
ชมรมอื่นๆ
ใช
ก็สามารถได้รับประโยชน์จากการเข้าร่วมกิจกรรมได้
่ ใช่ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะคะน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เราเพิ่งเปิดเทอมใหม่ๆ เราอาจจะยังเกรงกับเรื่องการเรียนอยู่
ใช่ค่ะ เกรง
<chuckles>
เนาะ เราลองเ
<chuckles>
ค่ะ
ปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะลองดูว่าเราชอบอะไรหรือเราอยากรู้เรื่องอะไร
ใช่
ลองไปศึกษาดูเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เรามีชมรมต่างๆมากมาย ตามความสนใจความถนัด หรือความอยากลองของนักศึกษาไปลองได้เลยใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะ สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากถึงน้องๆถึงชมรมวาทศิลป์เราว่าชมรมเราเนี่ยกำลังเปิดรับอยู่ไหม
ฝาก
อ
ต่อไปมีกิจกรรมอะไร
อา
า
บ้างที่กำลังจะเกิดขึ้น
<chuckles>
<laughs>
ค่ะ
ติดตามเพจได้ที่ไหน
ค่ะ
อา
บ้างอ่า
เออ
โอเคค่ะเริ่มจากการติดตามเพจนะคะชื่อเพจชมรมวาทศิลป์ของเราก็คือชมรมวาทศิลป์มสงขลานครินทร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีกิจกรรมแล้วก็โครงการดีๆค่ะแล้วก็เรามั่นใจเลยว่าโครงการของเราอะค่ะจะพัฒนาทักษะการพูดในด้านต่างๆให้กับนักศึกษามสงขลานครินทร์ของเราอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็อีกนิดนึงถ้าเหมือนน้องๆมัธยมกำลังฟังอยู่นะคะติดตามเพจศิลปศาสตร์สนทนาก็มีโครงการค่ะโครงการพัฒนาทักษะการพูดนะคะสำหรับน้องๆมัธยมสิบสี่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อือฮึ
จังหวัดภาคใต้ค่ะอ่าใครที่เตรียมตัวหรือว่า
อือฮึ
อยากจะมานะคะก็
อือฮึ
ลิสวันปักหมุดไว้เลยค่ะอาจารย์เดือนธันวาคมค่ะชมรมวาทศิลป์ของเราเปิดรับแน่นอนค่ะพร้อมที่จะให้น้องๆนะคะเข้ามาอยู่ในอ้อมอกอ้อม
อือฮึอือฮึ
อ
ใจของพี่ๆชมรมวาท
อ๋
า
ศิลป์ทุกๆคนเลย
อ
ใช่
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
จากที่ฟังมาวันนี้นะคะ ตลอดเนี่ยเราจะพบว่าจากแค่ความชอบเนาะที่เราชอบเนี่ยมันกลายเป็นความถนัดที่เราได้ฝึกฝนมัน
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้รับผลตอบแทนจากความชอบนั้นก็คือรางวัล นักกิจกรรมดีเด่นนะคะ
ใช่
วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยนะคะ <laughs> อาจารย์เองเนาะสัมภาษณ์ไปยังรู้สึกดีใจมากเลยที่นักศึกษาได้รับรางวัลโครงการนักกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งรางวัลเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลทางใจกับเรามากอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งเราเห็นน้องๆที่เข้าร่วมกับเราได้รับผลจากกิจกรรมนี้อีกมันยิ่งทำให้เราภูมิใจเนาะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ วันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะให้กับผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ทางคลื่นวิทยุของเรา แล้วก็เพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับฟังแล้วก็รับชมนะคะ พวกเราทั้งสามคนเนาะในเทปของวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ ติดตามเอ่อศิลปศาสตร์สนทนาได้นะคะ ทุกสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของทุกเดือนนะคะเอ่อทางเพจ Facebook สถานีวิทยุ แล้วก็ YouTube ต่างๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ